ไปดูบรรยากาศที่สวนสัตว์สงขลาค่ะได้จัดกิจกรรมช่วงคริสต์มาสส่งเสริมการท่องเที่ยวและเปิดให้เข้าไปเล่นกับมิสเตอร์จอนจอมซนลิงชิมแปนซีตัวดังฝันใจนักท่องเที่ยวค่ะ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลานะคะก็ได้แต่งกายด้วยชุดซานตาคลอสนะคะก็ได้นำถุงของขวัญผลไม้เข้าไปแขวนให้เจ้าจ้อนจอมซนลิงชิมแปนซีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะที่โด่งดังประจำสวนสัตว์สงขลาค่ะถึงในสวนแสดงเลยค่ะเพื่อให้เชิญชวนประชาชนนะคะเที่ยวสวนสัตว์สงขลาระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้โดยจุดเด่นของเจ้าจ้อนจอมซนนะคะคือมันจะวิ่งตบมือแล้วก็โชว์ตามเสียงเชียร์ของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนลิงชิมแปนซีตัวอื่นค่ะโดยนายพิเชษฐ์ทัพปะนวัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์สวนสัตว์สงขลากล่าวค่ะว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนได้ร่วมสนุกและสร้างสีสันภายในสวนสัตว์สงขลาโดยเปิดให้โอกาสให้กับนักท่องเที่ยวนะคะได้ร่วมเล่นเกมซึ่งหากนักท่องเที่ยวชนะนะคะก็จะมีสิทธิ์ได้เข้าไปเล่นและรับชมพฤติกรรมของมิสเตอร์จอนแบบ exclusive เลยค่ะ
ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาท่องเที่ยวสวนสัตว์สงขลาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสอีฟได้เป็นประจำทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยเฉพาะผู้ใช้บริการเครือข่าย เอ เอ เอส มีส่วนลดให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ The One Card ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถซื้อบัตรส่วนลดพิเศษในโครงการบัตรเดียวเที่ยวทุกที่ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยได้รับสิทธิ์ส่วนลดจากสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่ร่วมรายการตั้งแต่ สิบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับ